ทะเลทราย เรามักนึกถึงแสงแดดแผดเผา ทรายร้อนระอุ และอุณหภูมิสูงสุดขีด แต่คุณรู้หรือไม่ว่าทะเลทรายบางแห่งมีหิมะตกได้จริง หนึ่งในนั้นคือเมืองอินเซลฟราในประเทศแอลจีเรีย ที่อยู่กลางทะเลทรายซาฮาราอันร้อนระอุ ที่นี่เคยมีอุณหภูมิสูงถึง 50 องศาเซลเซียสในหน้าร้อน แต่ในฤดูหนาวอุณหภูมิสามารถลดลงจนถึงจุดเยือกแข็งได้ และในหลายปีที่ผ่านมาเช่น 2018 และ 2021 ปรากฏการณ์สุดแปลก หิมะตกปกคลุมทะเลทราย ภาพถ่ายเผยให้เห็นทะเลทรายสีส้มที่ถูกหิมะสีขาวปกคลุม เหมือนโลกสองใบมารวมกัน มันคือภาพที่ทั้งสวยงามและน่าตกใจ และทำไมถึงเกิดขึ้นได้ เพราะเมื่อมวลอากาศเย็นจากยุโรปเคลื่อนตัวลงใต้ อุณหภูมิในพื้นที่นี้จะลดฮวบ ประกอบกับความชื้นที่เพียงพอก็สามารถเกิดหิมะได้ ทะเลทรายไม่ได้ร้อนตลอดปี และธรรมชาติก็มีเซอร์ไพรส์ให้เราตลอดเวลา